สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับฟังเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพล นะครับตอนนี้ผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องหยุดวิดีโอไว้ก่อนเราใช้เวลาอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าและเดี๋ยวกลับมาค่อยมาเปิดฟังอีกครั้งนะครับ พี่น้องครับวันนี้ปัญญาจารย์ยังอยู่ในบทที่ห้านะครับนะวันนี้ก็เป็นข้อแปดจนถึงข้อสิบสองครับ นะเนื้อความมีดังนี้ครับว่า ถ้าเจ้าเห็นคนจนถูกข่มเหง เห็นความยุติธรรม และสิทธิ์ถูกริดรอนในจังหวัด เจ้าอย่าประหลาดใจในเรื่องนั้นเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยจับตาเจ้าหน้าที่อยู่ แล้วยังมีผู้ที่อยู่สูงกว่าอีกชั้นหนึ่งจับตาอยู่เหนือพวกเขา อย่างไรก็ตามผลประโยชน์ของประเทศคือมีกษัตริย์ดูแลไร่นา คนรักเงินย่อมไม่อิ่มเงิน และคนรักสมบัติก็ไม่อิ่มกับผลตอบแทนนี่ก็อนิจจังด้วย เมื่อมีความมั่งคั่งเพิ่มพูนขึ้น คนกินก็คับคั่งขึ้น คนที่เป็นเจ้าของสมบัติจะได้ประโยชน์อะไร นอกจากได้ชมเล่นเป็นขวัญตาเท่านั้น การหลับของกรรมกรก็ผาสุกไม่ว่าเขาจะได้กินน้อยหรือได้กินมากแต่อาหารที่อุดมสมบูรณ์ของคนมั่งมีก็ไม่ช่วยเขา ให้หลับได้ พี่น้องครับ ท่านปัญญาจารย์ได้ท้าทายเราใน พระคำในวันนี้ให้เราได้ไตร่ตรองและก็คิดถึงการใช้ชีวิตที่มีคุณค่านะครับนะ ในปัญญาจารย์เริ่มต้นวันนี้ครับบอกว่าอย่าประหลาดใจ ถ้าเจ้าเห็นคนจนถูกข่มเหงและก็ความอายุความยุติธรรมนั้นถูกและสิทธิ์ถูกริดรอนในจังหวัดแสดงว่านี่ก็หมายถึงพวกข้าราชการนะครับบอกว่าอย่าประหลาดใจเพราะมีเจ้าหน้าที่คอยจับตาดูเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว และก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งที่สูงขึ้นไปอีกก็คอยจับตาดูพวกเขานะครับท่านพูดถึงความอยุติธรรมในสังคมครับพี่น้องนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่อยๆและคนที่จะถูกข่มเหงก็มักจะเป็นคนจนครับคนที่มีกำลังน้อยกว่าคนที่อ่อนแอกว่า ถูกคนที่มีกำลังมากกว่าข่มเหงนะครับเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าอย่าแปลกใจ นี่เป็นข้าราชการของท่านเองด้วยเพราะจะมีคนเลวที่กลั่นแกล้งคนจนครับและก็เอาเปรียบคนจนส่วนคนรวยนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าไปข่มเหงเขาครับเพราะเขาก็มีพรรคพวกที่เป็นข้าราชการที่สูงกว่าอีกระดับชั้นหนึ่งก็จะเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กนั่นเองนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นะ การตรวจตราดูแลของข้าราชการตรงนี้เนี่ยนะครับนะถ้าหากว่าเขาตรวจพบคนที่คอร์รัปชันคนที่โกงก็จะถูกเล่นงานโดยข้าราชการที่สูงขึ้นไปอีก และนี่อาจจะตรงข้ามคือก็มี พวกนี้แหละครับบางทีก็เกิดการร่วมกันโกงโกงประชาชนด้วยก็คือกินยกแก๊งนะครับนะประชาชนก็ทำไมครับก็จะแย่แต่ท่านปลอบใจครับว่าอย่างไรก็ดี ทุกประเทศจะมีหัวหน้า ประเทศที่สูงสุด กษัตริย์ก็ต้องดูแลทุกคนในประเทศ ไร่นาทุกที่ทุกแห่งคืออย่างน้อยกษัตริย์ก็คงไม่โลภไปแกล้งคนจน ก็จะเล่นงานข้าราชการเลวเรื่องคอร์รัปชัน มีมานานแล้วครับ เราอาจเราเราประเทศเราอาจจะเรียกว่าเราคุ้นชินเพราะดูเหมือนรัฐเองนั่นแหละก็มีปัญหานี้และแก้ไขได้ยากมากจริงๆ และหากมีคนดีขึ้นมาเป็นใหญ่เมื่อไหร่เรื่องคอร์รัปชันก็จะมีน้อยแต่ถ้ามีคนที่ไม่ดีขึ้นมาปกครองก็จะเป็นปัญหาเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็น กลุ่มการเมืองบางครั้งก็มีคอร์รัปชันพวกนี้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นปัญญาจารย์บอกว่าคนรักเงินนั้นย่อมไม่อิ่มเงินครับ นี่เป็นความจริง คนรวยขนาดไหนเมื่อเขาได้มามีโอกาสจับเงินก้อนโตก้อนใหญ่ก็มักจะมีเล่ห์เหลี่ยมในการเอาเงินไปใช้เป็นส่วนตัวได้นะครับคนรักสมบัติก็ไม่อิ่มผลตอบแทนนี่ก็เป็นสิ่งที่แย่ในสังคมที่เราเห็นนะครับ ถ้าเป็นเอกชนก็เหมือนกันครับบางคนจะขยันขันแข็งทำงานแต่บางทีก็โกงก็จะ เลี่ยงภาษีหนีภาษีเอาเปรียบคนอื่นเพราะฉะนั้น การรักเงินเป็นรากฐานของการ สูญเสียชีวิตที่ดีครับ แต่ถ้าหากว่าเขารักการงานขยันขันแข็งเขามีเงิน เยอะได้ครับถ้าเขาไม่เป็นคน ขี้โกงไม่เป็นคนรักเงิน นะครับก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้ประเทศเรามีคนแบบนี้หรือหน่วยงานที่เราเกี่ยวข้องมีคนแบบนี้นะครับแต่ปัญญาจารย์บอกครับว่านี่ก็เป็นปัญหาอนิจจัง ไร้คุณค่าไร้ความหมาย ปัญญาจารย์ก็เตือนคนพวกนี้ที่โลภครับว่า เวลาที่เรามีความมั่งคั่งขึ้น คนที่มาช่วยกินช่วยใช้ของของเราก็จะมีมากขึ้น มีบริวารมากและมีลูกน้องไว้ใช้สอยมากขึ้นมีพรรคพวกที่ช่วยเราหาสมบัติเงินทองมาให้แต่เขาก็แบ่งเอาเงินทองไปจากเราด้วยเหมือนกันดังนั้นคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์ได้อะไรล่ะ เขาจะได้อะไรล่ะก็ได้ทรัพย์ไว้ชมเล่นเป็นขวัญตา คือมีทรัพย์สิ่งของไว้ชมเล่นมีตัวเลขในบัญชี เยอะๆไว้ดูเล่นเท่านั้นเอง เพราะข้อต่อมานั้นชี้ความจริงอย่างนี้ครับว่าการหลับของกรรมกรก็ผาสุกไม่ว่าเขาจะได้กินน้อยหรือได้กินมาก แต่อาหารที่อุดมสมบูรณ์ของคนมั่งมีก็ไม่ช่วยให้เขาหลับ ก็พูดเรื่องกินครับกับพูดเรื่องคนจนกับคนรวย ก็กำลังบอกว่าในที่สุดแล้ว เราก็กินอิ่มอิ่มคนละหนึ่งมื้อเหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราจะมีมากมีเยอะไปเพื่ออะไรครับ นะโกงไปทำไม นะครับกินมากก็กลับให้ร่างกายทรุดโทรมลงไปอีกปัญญาจารย์จึงบอกว่ากรรมกรนั้นนอนได้อย่างมีความสุขไม่ว่าได้กินมากกินน้อยครับถ้าได้กินมื้อพิเศษแม่มีความสุขก็นอนได้นะครับแต่ก็หลับเหมือนกันครับเพราะว่าความคุ้นชินกับการกินได้ไม่เต็มที่นักก็เป็นของของเขาเช่นเดียวกันครับกับคนที่ร่ำรวยมีเงินทองเยอะเขามีกับข้าวเต็มโต๊ะครับแต่ก็แค่อิ่มได้มื้อเดียว นะครับนะมื้อนั้นก็อิ่ม แล้วก็กินอีกก็สุขภาพทรุดโทรมแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ มองชีวิตเห็นความหมายไม่ใช่ทรัพย์สมบัติที่สำคัญครับ ถ้าโกงถูกจับได้ก็แย่เลยครับเสียหายชื่อเสียงสุจริตกินอิ่มนอนหลับทุกคืนครับ สะสมพอตัวให้เหลือ เพื่ออนาคตก็จะเพิ่มพูนอย่างระมัดระวังร่ำรวยแต่ได้มามิชอบข้างในเรารู้ครับก็ไม่ภูมิใจลูกหลานเรารู้ครับก็อับอายใช้ชีวิตดีสุจริตก็เดินเชิดหน้าได้ทุกที่ครับและที่ดีก็คือปัญญาจารย์ยังพบว่ายังมีบางอย่างที่จะเตือนสติเราในเรื่องเงินทองนี้อีกเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าที่ในที่สุดปัญญาจารย์ก็มาถึงเรื่องเงินทองท่านเตือนเราอย่างดีและชี้ให้เห็นว่าการมีมากด้วยความโลภมาได้มาผิดๆนั้นก็เป็นสิ่งที่เสียหายต่อชีวิตมากมายนักนักขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงให้พบความจริงนี้และเราเห็นสิ่งนี้ในชีวิตของคนในทุกยุคทุกสมัยขอพระเจ้าสอนและฝึกพวกเราซื่อสัตย์สุจริตทำงานอย่างเที่ยงตรงและไม่มีการโกงคอร์รัปชันคนที่โกงคอร์รัปชันนั้นเขาจะไม่ได้รับพระพรจากพระองค์เราทูลขอขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตและพี่น้องจะพบว่านี่เป็นพรตั้งแต่เราและลูกหลานของเราต่อเนื่องไปครับขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ